ศูนย์ประสานงานพื้นที่ชายแดนด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พันเอกบุญเสริมบุญบำรุงรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดแนวทางป้องกันปัญหาการหลอกลวงประชาชนไปทำงานต่างประเทศโดยผิดกฎหมายซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการใช้ไทยเป็นทางผ่านในการส่งแรงงานไปยังประเทศที่สามนอกจากนี้ยังมีปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้ช่องทางตรวจคนเข้าเมืองและเส้นทางธรรมชาติในการพาคนไทยและชาวต่างชาติออกนอกประเทศเพื่อนำไปทำงานหลอกลวงประชาชนก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างสำหรับการประชุมได้กำหนดมาตรการเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนตรวจสอบเส้นทางธรรมชาติป้องกันการลักลอบข้ามแดนของกลุ่มมิจฉาชีพร่วมมือกับสำนักงานกสทช.ในการตัดและปรับทิศทางเสาสัญญาณโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตควบคุมไม่ให้อาชญากรใช้เป็นเครื่องมือหลอกลวงประชาชนและพิจารณาตัดกระแสไฟฟ้าบางจุดที่อาจเอื้อต่อขบวนการอาชญากรรมโดยส่งข้อมูลให้สภาความมั่นคงแห่งชาติพิจารณาที่ผ่านมากองกำลังสุรนารีสามารถช่วยเหลือผู้เสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกล่อลวงไปทำงานฝั่งกัมพูชาได้รวม สามสิบเจ็ด รายเป็นชาวไทย สามสิบห้า รายและชาวเวียดนาม สอง รายโดยพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษได้แก่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์และอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ